ก็แต่ผมว่าคือคืออย่างส่วนของน้องต้าเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของคนเลี้ยงช้างอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่จะเป็นทหารหรือจะเป็นอะไร คนเลี้ยงช้างก็จะเป็นอยู่โซนของ อยู่โซนของการเลี้ยงช้าง มันก็จะไม่ไม่ได้มาเกี่ยว
ไม่มีกฎระเบียบเรามั่ง
ก็คนเลี้ยงช้างจริงๆจะไม่ได้เหมือนกับทั่วไปอ่ะที่แบบต้องเฝ้าเวรยามต้องทำหน้าที่ทั่วทางอะไรนั่นคือมันเยอะอยู่แล้ว ผมว่าจริงๆก็ คือเข้าไปอยู่ข้างในมันก็หลายอย่างนะก็จริงๆคนที่ เสียสละได้อะไร
อืม ถึงว่า ฉันเลือกไว้ มันเป็นป้า
คือคือช้างมันไม่เหมือนอย่างอื่น
เลี้ยงไม่พ่อผม
ต้าต้าให้ไปนอนลงดูด้วยไปนอนไหม
เวลารอจะไปทำร้ายเขา เอออย่างเก่งก็แย่ขายเขางับทีนึงก็จบแล้ว
อืม คุณธนบดีกับคุณเมธี ออกรับแขก คุณธนบดีออกลงรับแขกคุณคุณเมธีนะครับ ชูงวงแล้วชูงวงแล้ว
คนไม่เคยเล่นเลย
เอาเอามือแย่เข้าไปแล้วให้มันงับให้มันงับเลย ให้ให้มันให้มันงับให้มันงับ ไม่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 ต้องกลัวเอามาเอาเอามาเยอะๆเอามาเยอะๆ
พี่เมธีก็สัมผัสได้ อะไรอะไร
เมื่อก่อนผมเป็น
พิเศษจริงๆ เป็นความที่
สวัสดีครับยี่สิบท่านนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่ยพินสวัสดีครับ
กับแฟนพี่เมธีแล้วก็อันนี้ก็คือเข็มกลัดจะฝากไปกับพี่เมธีแฟนคลับ เอฟ ซี พี่เมธีนะครับจำนวนเท่าไหร่ผมไม่ทราบน่าจะ สามสิบสี่สิบ ชิ้นก็เดี๋ยวให้พี่เมธีแจกให้ในไลฟ์หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของพี่เมธีนะครับนี่ก็ฝาก
เดี๋ยวจะช่วยกรุณาอธิบายตรงนี้หน่อยผมคือ
อ๋ออันนี้อันนี้เหรียญเหรียญก็คือเป็นพ่อพายกระชัย นะครับหลายท่านหลายคนก็เคยดูไลฟ์ผมอยู่ก็เป็นเหรียญของพ่อพายชัยก็พระอินทร์พระอินทร์เนี่ยจะทรงหลังพ่อพายชัยอยู่แล้วก็มือของพ่อพายชัยหรือว่างวงนี่คือถือดอกบัว
อื
นะครับถือดอกบัวอยู่นะครับเปลี่ยนไปด้วยความเมตตานะครับสร้างตอนปีห้าห้าครับ
ม โหสุดยอด
ก็จะมีหลายเนื้อก็เข้ามาดูได้ครับถ้าใครประสงค์บูชาก็คือแปดร้อยแปดสิบแปดบาทก็คือเป็นเหมือน infinity เป็นเลขมงคลรายได้นำมาเลี้ยงช้างดูแลช้างสร้างโรงเรือนดูแลพ่อไผ่กระชัยดูแลช้างหมดเลย นะครับผม
ตัวเข็มกลัดก็แจก เอฟ ซี
อันนี้เข็มกัดก็คือให้พี่เมธีแจกแจกทาง
ใช่
เอฟ ซี ได้เลย นะครับ
ได้
เข็มกัดก็จะมีอันเล็กอันใหญ่
นี่เข็ม เอฟ ซี พ่อพายด้วยนะเออฝาก
ครับผมครับ
ยังไงต้องฝากขอบคุณคุณธนบดีมากๆเลยนะครับที่กรุณา นะครับที่ช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็ปกป้องพ่อพายเอกชัยนะครับแล้วก็บรรดาแฟนคลับพวกเรานะครับรวมทั้งคนทั้งประเทศนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะมาช่วยกันปกป้อง
ครับ ครับผม
อนุรักษ์ พ่อพายเอกชัย
ครับผม
ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สาธุสาธุ
เดี๋ยวขอรูปด้วยนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วก็มาพบกับพ่อพายเอกชัยนะ
พี่กล่องฝากถ่ายรูปผมหน่อย
เอฟ ซี พ่อพายเยอะ
มาหา
ครับ
มาหาพ่อพายเอกชัยนะคะ
เวลามาดูท่านก็มีความสุขที่นี่คือ
อืม
ดูแล้วอิ่ม
อิ่มบุญเลย อ๋อนี่เดี๋ยวเราตั้งแนวก็คือร่มเข้ามาหน่อยนึงอย่างนี้
เดี๋ยว อ่าใช่ตรงนี้ก็คือจะเป็นโรง
นี่มากันหรือยังมากันหรือยัง
โรงอาบน้ำ ที่พี่เห็นเสาเสาที่ยึดเข้าไปเป็นแถวนี้นี่คือโรงรับแขก ประชาชนก็จะมาชมตรงนี้นะเมื่อก่อนจะชมที่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมครับก็คือพ่อไม่ได้ตรงนี้
ยกขา
พ่อจะอาบน้ำแล้วก็จะมีเสาเสากระโดงใหญ่เสากลาง หลักกลางขึ้นไปจรดข้างบนเลย
อืม
หลังคาหลังคาใหม่สูงกว่านี้
เข้าไปใกล้ๆหน่อยที่เขาจะได้เสียง
ก็คือจะเป็นทรงไทย แล้วพี่ไม่เคยเห็นเสาข้างหลังไหม เสาข้างหลังจะไปสุดนู่นนะครับนั่นก็คือโรงนอน ท่านก็จะย้ายไปนอนลึกเข้าไปร่องน้ำนะผมก็ทำมาอายติดหมดเลย
อืม
ก็ตอนเย็นท่านก็จะย้ายไปนอนอยู่ตรงนี้ นะครับตอนกลางวันท่านก็จะมารับแขกอยู่ตรงนี้ ครับแล้วก็เวลาออกกำลังกายก็เปลี่ยนจากเดินอยู่รอบๆตรงเนี้ยก็จะไปเดินอยู่ข้างหลังแทนทำถนนไปเดินไปนู่นเลย
อ่านู่นเลย อ๋อ ครับ สวยงามเลย
ครับตรงนี้ก็จะเป็นทรงไทยแล้วก็มีจะมีเชิงชายกันมาเวลาประชาชนมานี่ก็จะไม่ร้อน
ชมทรงไทย อืม
ก็จะยืนดูได้แล้วก็จะทำรั้วรอบเลย รั้วรอบแล้วจะเป็นทางเดินปูนครับ
อืม
จะ แขกก็จะมาก็จะเดินได้รอบเลยทีเนี้ย ตรงนี้ก็ทำเป็นร้านกาแฟ
อืม อืม
พอเสร็จอุปกรณ์ก่อสร้างนี่ก็รื้อออกหมดก็เคลียร์เป็นร้านกาแฟใต้ต้นไม้เป็นคาเฟ่เลย
อืม
ใครมาก็คือนั่งในในคาเฟ่แล้วก็ชมว่าภายได้
ยอดสุดยอด
เพราะยังไงท่านก็ต้องอยู่ อยู่แล้ว
โอ้สมพระเกียรตินะ
ใช่ครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวพอช่วงรับแขกก็จะเป็นปูนหมดเลย โซนนี้จะเป็นปูนคือโซนอาบน้ำ
อืม
ก็จะมีร่องน้ำทำอะไรหมด ปรับทำปรับทำห้องน้ำใหม่อะไรใหม่หมดเลย เดี๋ยวพอพ่อพายเคลียร์ไปเสร็จตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อพายจะไปอยู่ที่นู้นใช่ไหมทีตรงเนี้ยผมก็จะเคลียร์คลีนนิ่งทำใหม่หมดเลย
อืม สักเดือนหนึ่งได้ไหม
ไม่น่าจะเกินเพราะว่าเหล็กเตรียมหมดแล้วพี่เมธี
อืม ครับ
คือเตรียมพร้อมหมดแล้วเป็นระบบประกอบก็คือใช้เครนยกขึ้นเลย
อ๋อ โอเค
ครับ อย่างตรงเนี้ยผมเคลียร์เต็มที่เนี่ยประมาณ สองสัปดาห์ก็น่าจะจบหมด พวกหลังคานี่ขึ้นเร็วเพราะว่ามันเป็นระบบประกอบ
อืมครับ
ขันชะเนาะหมดเลยเตรียมหมดแล้วครับ ขัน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 เสร็จแล้วก็ใช้เครนยกขึ้นไปวางหัวเสา
อืมโอ
เดี๋ยวพ่อพายพอ้เต็นท์นี่ลงปั๊บใช่ไหมครับก็ขึ้นหัวเสาในระหว่างที่ขึ้นขึ้นเสาเนี่ยขึ้นยาวอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ขึ้นหัวเสาไปก็เตรียมประกอบใส่หลังคาคือเสร็จจากข้างล่างเลย
มาดูที่มาพี่เมธี
เนี่ยหลังคาอย่างนี้พี่เมธีเสร็จจากข้างล่างเลย
อืม
คุณธนบดีแล้วก็
ทำเสร็จจากข้างล่าง ทำเสร็จจากข้างล่างแล้วก็ใช้เครนยกขึ้นไป
อืม แล้วมีสปริงเกอร์ข้างบน
ใช่ครับ
อืม
ก็คือในหลังคาเราจะใส่สปริงเกอร์ไว้หมดเลย ครับ
อืม จะได้เย็น
ตรงนี้ใช่ตรงนี้ต่อไปเวลาท่านเข้าไปอยู่ในวังแล้วก็ อ่าเราก็จะให้คนมากราบไหว้บูชาท่านอะไรท่าน
อืมอืม
ก็มาสักการะ ท่านอะไรท่าน
ยอด เดี๋ยวเรารีบกลับเพราะว่า
ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดต่อ
ครับผม
ครับผม
งั้นขอบคุณมากๆเลยนักรบอีกคนหนึ่งเนาะ
ได้ครับ
เออมาเยอะพวกเรารักลูกอยู่แล้วเต็มที่ ยังไงมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
ก็ฝากพี่เมธีช่วยประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับ
คือเรายิ่งประกาศเท่าไหร่ก็เป็นการยิ่งปกป้องท่านเท่านั้น
อืมครับครับ
ทุกอย่างใช้เงินหมดเลยพี่ดู
ได้ ช่วยกัน
ครับเงินทั้งนั้นเฉพาะเทพื้นอันนี้ก็แสนกว่า ครับเทพื้นแสนกว่าเลยก็จะมีเยอะ ผมก็ทำ
เป็นล้าน ยิ่งคนมาเยอะยิ่งยิ่งดี เป็นบารมีให้หนู ขอบคุณมาก
เดินทางปลอดภัยนะพี่เมธีสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดี
คร
ค่ะสวัสดีนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับผม
สวัสดีค่ะ